แค่ชุดของตัวผู้หญิงที่ใส่อยู่ก็ดูน่าสนใจแล้วนะ แต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือตัวผีด้านบนนะฮะ สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi นะฮะ แล้ววันนี้ก็จะมี leak มาให้ดูอีกเช่นเคยหรือก็คือ spoil ของที่จะมาในเร็วๆนี้นะฮะ ซึ่งก็เป็นของที่น่าสนใจอยู่นะ อันนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะสนใจอยู่ในระดับหนึ่ง อย่างน้อยก็สนใจมากกว่าไอของที่อยู่ใน spin ณตอนนี้นะฮะ คือแบบ มันไม่น่าเอาเท่าไหร่เลยนะฮะ แต่ผมก็สุ่มไปแล้วแหละ ก็สุ่มไปขำๆนั่นแหละฮะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้อะแต่ก็ <laughs> นะ <sighs> เสียตังค์เก่งจริงๆเลยนะเนี่ยผม หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม UC ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน 100% นะฮะ ผมแนะนำร้านนี้เลย RICHMAN SHOP และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะ เพียงแค่ใช้เลข ID และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ @richmanshop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะ ซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ PUBG เท่านั้น ร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้นะฮะว่าเร็วๆนี้ก็จะใกล้ถึงวัน Halloween แล้วนะ จริงๆก็อีกประมาณ1เดือนแหละ แต่ของน่าจะมาก่อนวัน Halloween สักอาทิตย์หนึ่งนะ ถ้าให้ผมเดานะฮะ ก็เลยจะมา SPOil เซตนี้กันก่อนละกัน ซึ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น คลิปสั้นของชุดใหม่นะฮะ ซึ่ง แค่ชุดของตัวผู้หญิงที่ใส่อยู่ก็ดูน่าสนใจแล้วนะ แต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือตัวผีด้านบนนะฮะ เนี่ยดูดิ เป็นชุดที่น่าโดนมากนะเนี่ย เนี่ยน่าสนใจมาก น่าสนใจมาก เป็นชุดแดงนะฮะ ซึ่ง มี emote ที่ค่อนข้างเท่นะ เท่มากด้วยเช่นเดียวกัน เฮ้ย โอเคอ่ะ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ ก็คือแบบไม่ได้เท่แบบหวือหวา แต่ก็แบบ น่าโดน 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 แล้วก็หัวก็น่ารักดีนะฮะ ใช้ได้เหมือนกัน ก็เอาไปใส่กับชุดนู้นชุดนี้ก็ดูเกียร์ดีนะ ผมชอบ ผมชอบ ใช้ได้เลยแหละ และถัดมานะฮะ ก็จะเป็นทางด้านของ Warlock Car นั่นเองเนาะ ซึ่ง ดูโอเคนะ ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้น แต่ก็ใช้ได้แหละสำหรับคนที่ยังไม่มีก็ถือว่าโอเคนะ และของถัดมานะฮะ ก็จะเป็นทางด้านของหมวกกันน็อกนั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเลเวล1นะ ซึ่งเป็นหมวกกันน็อกที่ค่อนข้างที่จะน่ารักพอสมควรนะ แล้วก็เลเวล2ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ยังดูคล้ายๆเวล1อยู่นะ แต่ก็โอเคอะแล้วก็เวล3นะฮะ ก็ถือว่าน่าโดนนะ น่าสะสมอยู่นะ เป็นหมวกกันน็อกที่ดูน่ารักดีนะฮะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นทางด้านของกระเป๋า Fox Skull นะฮะ ซึ่งก็ดู ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะฮะ แต่ก็ใช้ได้อะเป็นเหมือนกระเป๋าหนังนะฮะ เฮ้ยแต่ว่าสามก็ดูน่ารักนะ เฮ้ยน่าโดนนะ น่าโดนอยู่นะ น่าโดนอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคนะดิ แล้วถัดมาก็จะเป็นทางด้านของมอเตอร์ไซค์ Enchanted Pumpkin นะฮะ หรือก็คือไอซาเล้งนั่นเองเนาะ ซึ่ง ดูน่ารักมากเลยนะ มีฟักทองเป็นที่นั่งด้วยนะฮะ ซึ่งดูน่ารักมากเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ น่าเอาอยู่เหมือนกัน ถัดมาก็จะเป็นทางด้านของหัวกับชุดของ Wicked Witch นะฮะ ซึ่งดูดีนะ ดูดีมาก แต่ถ้าเกิดใส่กับตัวผู้หญิงน่าจะดูดีกว่านี้นะ แต่แบบ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ คือ ถึงไม่ได้ชุดแดงแต่ได้ชุดนี้มาผมก็happy อ่ะ ถ้าได้นะไอชุดที่เก๋ดีอ่ะ เก๋เก๋ใช้ได้อยู่ และถัดมาก็จะเป็นทางด้านของ Bon Appetit Pan หรือก็คือกระทะ Bon Appetit นั่นเองเนาะ ก็ลวดลายก็ดูดีฮะ แต่ไม่ได้แบบ น่าโดนเท่าไหร่นะ ยังรอกระทะอัปเกรดอยู่นะฮะ ซึ่งอันนั้นน่าโดนมากกว่า หลังจากนั้นก็จะเป็นทางด้านของ Frog Prince Grenade ซึ่งก็คือระเบิดเจ้าชายกบนั่นเองนะฮะ แต่ว่าเหมือนจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะ แม้กระทั่ง kill feed ก็เถอะ ถือว่าเท่ดีนะ แต่ไม่มี kill feed นะฮะ หลังจากนั้นก็จะเป็นทางด้านของชุด Frankenstein นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วชุดนี้เคยมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ อยู่ในกรงล้อนะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วผมก็มีหัวแต่ไม่มีตัว ซึ่งถ้าเกิดกลับมาก็จะทำให้ผมมีโอกาสได้ ตัวด้วยเนาะ และที่เหลือก็จะเป็นของยิบย่อยที่เคยเข้ามาแล้วนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็โดยคร่าวๆของสำหรับเซตนี้นะฮะ ก็บอกเลยว่าน่าพึงพอใจอยู่นะสำหรับชุดแดงกับชุดชมพูนะฮะ อันนี้ก็น่าโดนมากๆเลยนะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกมอยู่ณปัจจุบันนะฮะ เพื่อนๆก็น่าจะรู้ข่าวกันแล้วเนาะว่ามีการ collaboration ครั้งใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะฮะ ซึ่งครั้งใหญ่ครั้งก่อนก็จะเป็นทางด้านของ Alan Walker นะฮะ ซึ่งครั้งนี้ก็จะกลายเป็น Blackpink นั่นเองเนาะ ซึ่งน่าสนใจมากๆนะฮะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะจากโปรไฟล์ที่เขาได้แชร์กันเนาะก็มีทางด้านของกล่อง AirDrop สุดพิเศษนะ ซึ่งคาดว่านะฮะ คาดว่าจะมีskin ของ Blackpink มาแน่นอนนะ ก็คืออาจจะไม่ใช่แน่นอนแบบ 100%แต่ผมก็ให้สัก 99%ละกันนะฮะ เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตบางฉากดีๆนะฮะ ก็จะมีทางด้านของฉาก loading screen ที่เป็นเครื่องบินลวดลายของ Blackpink เองเนาะ ซึ่งอันนี้เองก็น่าสนใจมากๆนะ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอา skin พวกนี้เข้ามาเมื่อไหร่นะฮะ แต่ว่าบอกได้เลยว่าน่าจะมีการเสียเงินครั้งยิ่งใหญ่นะฮะ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะ แต่ก็หลายๆคนนะที่เป็นติ่งทางด้านของ Blackpink เองเนาะ ซึ่งผมบอกเลยฮะว่า community ใน PUBG ค่อนข้างที่จะ hype กับเรื่องนี้มากๆนะ ก็ น่าดูอยู่พอสมควร และก็อย่างที่เพื่อนๆรู้นะฮะว่าวันนี้ก็คือวันพฤหัสเนาะก็คือวันที่ผมลงคลิปนี้นั่นเองเนาะก็ผมก็จะมีการประกาศผู้โชคดีที่ได้ RP ผมไปนะฮะซึ่งผมก็น่าจะประกาศในทางแฟนเพจนั่นเองเนาะก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะรู้ว่าใครได้รับรางวัลนะฮะผมแนะนำให้ดู New Feed ของตัวเองให้ดีๆนะฮะเพราะว่า คนที่ได้รางวัลผมจะไปกดไลค์บวกกับการที่ผมจะคอมเมนต์ไปด้วยเนาะก็ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบกิจกรรมนี้ที่ผมได้จัดขึ้นนะฮะแล้วจริงๆแล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่จะมาเรื่อยๆนะฮะตราบใดที่ผมยังทำช่องอยู่ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ แต่ก่อนที่เราจะจากกัน มันคันไม้คันมือนิดนึงนะฮะเนื่องจากผมแซะไปแซะมาแล้วไปเจอแบบ ตั๋วเหลืออยู่นิดนึงแล้วมันคันไม้คันมือเลยนะคือแบบมันเหลือ10ตั๋ว แล้วแบบ มันอยากได้ชุดนี้ด้วย ก็เลยแบบ คือจริงๆถามว่าอยากได้ชุดขนาดนั้นไหมก็ไม่เชิงนะฮะแต่อยากได้ท่าเต้นนะก็เลยแบบ สักครั้งแล้วกันเผื่อมันจะออกให้ หรืออาจจะไม่ โอ้สุ่มเพื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหลือ 1,100 พอดีว่ะ มา UC 1,100 สุดท้ายต้องได้แล้วแหละ ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โหไม่ให้ลุ้นเลยอ่ะ เอาตรงนะตั้งแต่สุ่มไอ้กงล้อแบบสปินครั้งล่าสุดนี่คือเน่ามากเฮ้ยเหลือ30ตัว สักหน่อยแล้วกันสักหน่อยคือแบบเน่ามากจริงๆนะ หลังๆนี่ผมรู้สึกว่าตัวเองสุ่มอะไรไม่ได้เลยแบบ ไม่ได้จริงๆอ่ะ อะไรครับนี่ โอ้แบบไม่ออกจริงๆนะ ไม่ออกยากมาก หลังๆนี่คือ ดวงผมเน่าจัดจัด ท้อแท้ท้อแท้บอกเลยว่าโคตรท้อแท้ มา10กล่องสุดท้าย แม่งเอ้ย <laughs> ไม่มีกล่องชมพูเลย โอ้ อะไรครับเนี่ยก็ ยังไงก็ยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลด้วยนะฮะถึงวันนี้ผมจะเป็นผู้โชคร้ายที่ไม่ได้อะไรเลยจากกล่องก็เถอะนะ ก็ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะฮะแล้วหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับกิจกรรมอีกเช่นเคยนะฮะส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะและเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายวู้ สำหรับคนที่ยังดูอยู่นะฮะก็จริงๆแล้วมันก็ควรจบเมื่อประมาณ10วิที่แล้วนะฮะแต่บังเอิญว่าวันถัดมานะฮะหลังจากที่ผมอัดคลิปเสร็จแล้วแล้วก็กำลังตัดคลิปนั่นเองเนาะก็ไม่ใช่ผมหรอกก็ช่างตัดต่อผมนี่แหละ ซึ่ง มันมีของบางอย่างเข้ามาในเกมนะฮะและผมก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นสำหรับทุกคนหรือเปล่านะฮะเพราะบางครั้งผมเข้าเกมมาก็ไม่เห็นนะแต่บังเอิญว่าผมอัดอยู่พอดีนะฮะก็เลยได้เจอกับ background นี้นะฮะซึ่งมันก็คืออีเวนต์ของทาง Blackpink เองนะ และมันกำลังเคาน์ดาวน์อยู่เนาะซึ่งมันไม่มีอะไรให้เลื่อนดูแล้วนะแต่ที่รู้คือมันกำลังเคาน์ดาวน์อีกประมาณ18ชั่วโมง นับตั้งแต่ตอนนี้ซึ่งก็คือเวลา1 ทุ่มของเมื่อวานสำหรับคนที่ดูอยู่วันนี้ <laughs> งงไหม สำหรับคนที่ดูอยู่วันที่ผมลงคลิปนะฮะก็คืออีกประมาณ18ชั่วโมงตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะซึ่งบ่ายโมงของวันนี้นะฮะวันที่ผมลงคลิปก็น่าจะมีอะไรที่น่าสนใจเข้ามาที่เกี่ยวกับ Blackpink นะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะเคาน์ดาวน์เพิ่มอีกหรือเปล่าหรือค่อยๆเคาน์ดาวน์ไปทีละอย่างทีละอย่างแต่นี่น่าสนใจมากก็ สำหรับคนที่เป็นติ่งก็อย่าลืมนะฮะบ่ายโมงต้องรีบเข้ามาดูเลยนะฮะเพราะตอนบ่ายโมงผมก็น่าจะเข้ามาอัดคลิปเพิ่มนะหรือไม่ก็ได้เวลาเสียตังค์ของผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะอะไรเข้ามาก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งแต่นี้ก็น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะมันน่าสนใจน่าสนใจอ๋อแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้นะคือคลิปก่อนหน้านี้ผมได้สุ่มชุดนี้ไปใช่ไหมฮะ จริงๆแล้วมันมีให้แลกนะคือผมเสียค่าโง่ไปแล้วแหละก็ไม่อยากให้เพื่อนๆโดนแบบผมนะ <laughs> คือมันมีให้แลกนะ 9,000G เฉยๆซึ่งผมว่าเผลอๆเอามาแลกน่าจะถูกกว่าอีกด้วยซ้ำมั้งเนี่ยคือแบบเสียดายจัดเลย 9,000G ก็ประมาณ 900 UC แค่ 900 UC แล้วผมหมดไปเป็นพันคือแบบอ๋ออะไรของผมแล้วผมแบบโคตรเซ็งเลยนะฮะจะเสียค่าโง่แบบผมแล้วกันนะ